เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้สิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับวันนี้ผมได้นำความรู้ในเรื่องของภาวะลมแดดลมร้อนหรือฮีทสโตรกมาพูดคุยกันนะครับวันนี้กรมควบคุมโรคนะครับเขาได้เผยแพร่ความรู้ในเรื่องของฮีทสโตรกนะครับว่ามีลักษณะอาการอย่างไรแล้วเราควรจะป้องกันอย่างไรนะครับ เรามาดูพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับภาวะฉุกเฉินจากสภาพอากาศร้อนหรือลมแดดลมร้อนหรือฮีทสโตรกนะครับก็จะมีอาการต่างๆดังนี้นะครับปวดมึนศีรษะ เหงื่อออกมากจนกระทั่งไม่มีเหงื่อในที่สุด อุณหภูมิร่างกายมากกว่า 40 องศาคลื่นไส้อาเจียนหัวใจเต้นแรง ตัวร้อนกระหายน้ำกระสับกระส่ายตะคริวเดินเซ เป็นลมจนกระทั่งหมดสตินะครับนี่ก็คือลักษณะของอาการ ที่เกิดจากภาวะฉุกเฉินจากสภาพอากาศร้อนนะครับหรือลมแดดลมร้อนหรือฮีทสโตรกนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการป้องกันนะครับก็คือการหลีกเลี่ยงที่ร้อนจัดและห้องกระจกที่ปิดทึบ หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์และใช้ยาเสพติดนะครับ ไม่ต้องรอให้กระหายน้ำก่อนนะครับควรจะดื่มน้ำให้เพียงพอทั้งก่อนและหลังที่เราจะออกแดดนะครับใส่เสื้อผ้าที่ระบายความร้อนได้ดีนะครับและนี่ก็คือความรู้ที่เผยแพร่โดยกรมควบคุมโรคนะครับในเรื่องของภาวะฉุกเฉินจากสภาพอากาศร้อนลมแดดลมร้อนหรือฮีทสโตรกนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะทราบรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับท่านสามารถโทรไปได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคนะครับหมายเลข 1422 นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านพอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพกับเราท่านสามารถเรียนรู้กับเราได้ทางช่องสนุกเรียนรู้เพียงแต่ท่านกดติดตามเท่านี้ท่านก็ไม่พลาดที่จะได้เรียนรู้กับเราในคลิปต่อๆไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ